ดีครับทุกคน มื้อนี้มาลุ้นมุ้งดักกุ้งนำกันทุกคนบ่ได้ใส่โดนแล้วเพิ่งมาใส่ไว้4อันทุกคนว่าเขาจะหมานบ่ทุกคน ผมใส่ไว้กลางน้ำเลยทุกคนมีเพื่อนๆเพิ่นทักอยู่ไอ้คนประมงพื้นบ้านเพิ่นว่าเจ้าใส่ไว้กลางน้ำว่าบ่มีกุ้งจักโตแล้วกุ้งมันบ่กล้าออกน้ำลึกเขาว่า เขาย่านปลากินก็ว่าไอ้กุ้งเขาจะอยู่แถวแถวขอบตลิ่งจั่งซี้ทุกคนก็ว่าเพราะว่าขอบตลิ่งจะมีปลาหญ้าปลาหยังเนาะ แต่พอดีผมเลยลองไปใส่เบิ่งมันใส่มันกลางๆน้ำแล้วทุกคนเห็นบ่พุ่นเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปลุ้นนำกันเนาะว่าเขาจะถูกบ่ ฮอดแล้วทุกคนฮอดละ ฮอดแล้วทุกคนในลุ้นนำกัน ใส่มันไว้กลางน้ำนี่เลยล่ะทุกคน มุ้งหักครึ่ง โอ้ย มันหักครึ่งบ่มีจักตัวจักตาเลย มุ้งหักครึ่งทุกคน พูดเขาคือหักได้จังไดวะ โอ้ย หักครึ่ง เด็กหน่อยมายกเล่นบ่กลางวันจะมีเด็กหน่อยมาเล่นน้ำหลายอยู่แถวนี้ เหลืออีก3อันทุกคน อันที่สองฮอดแล้วทุกคน อันที่สองฮอดแล้วทุกคนเห็นบ่ ลุ้นนำกัน อู้ เต็มเลยทุกคนอู้ เห็นบ่ทุกคนเต็มเลย อุ้ย ติดคักแท้ทุกคนอันนี้ ติดหลายคักทุกคนอุ้นเห็นบ่ มองเห็นบ่เต็มเลยทุกคนพุ่น กุ้งกล้ามกรามตัวใหญ่ๆเลยทุกคน เต็มเอเลียเลย โอ้โห หลายคักหลายแน่ทุกคนมาจังไดนะ โอ้โห ติดคักเรื่องทุกคน ติดคักติดแน่ เดี๋ยวขออนุญาตเอา เก็บคนเด้อทุกคนโอ้ย ติดคักทุกคนเห็นบ่พุ่น คนเห็นบ่ ติดคักติดแน่มองเห็นบ่เนาะนี่ ติดคักติดแน่ทุกคน โอ้ย มาจังไดนี่ มาติดก็ติดคักมองติดก็ติดคักมองบ่ติดก็บ่ติด อันนั้นสงสัยพวกเด็กหน่อยวัยรุ่นมัน เล่นน้ำเล่นหยังทุกคนสงสัยเขามาเหยียบมาหยังอ่ะมันพังหลอบพังเลย ว่า เขาคงบ่เห็นมั้ง หรือจั่งใด โอ้ย ตะกุ้งกามกามเลยทุกคนโตบักเอฟเลยหมานคักอันเดียวน่ะพอเลยทุกคน หลายแฮง มาลุ้นอันถัดไปทุก ลุ้นอันถัดไปทุกคน อันเมื่อกี้ติดคักติดแน่ทุกคน บ่เป็นตาเสือเลย รุ่นอันนี้เบิ่งทุกคนจะมีบ่ ว่าเขาจะหมานบ่ ใส่มันน้ำลึกๆนี่แหละทุกคน เพื่อนๆเพิ่นก็ทักอยู่ เพิ่นว่าใส่น้ำลึกบ่มีจักตัวดอกเพิ่นว่าซั่นล่ะแต่ว่าผมใส่มันก็ติดอยู่เด้ทุกคนในรุ่นนั้นนี่ทุกคน โอ้ ยหมานแล้วทุกคน อุ่น เห็นบ่ มองเห็นบ่เนาะหมานคัก อันนี้ก็หมานครับทุกคน มีหอดปลา ปลาขาวหน่อยก็ติด โอ้โห คืออยู่ทุกคน อู้หมานคักอยู่ทุกคน ถือว่าหมานอยู่ ผมขออนุญาตเก็บก่อนเด้อ เอาเก็บก่อน โอ้โห โอ้โหคักอยู่ทุกคนบ่คิดว่าเขาจะติดบ่ได้ใส่ดนนะแม่ทุกคน นึกว่าแต่เขาบ่มี บ่ทุกคนบุ โตใหญ่ๆเลยทุกคนบุ โตใหญ่บักเอฟเลยทุกคนกุ้งหยังโตใหญ่คักแท้ โอ้ โอ้โหถือว่าหมานอยู่ทุกคน ถือว่าหมานแห้งอยู่บ่คิดบ่ฝันว่าจะถือขนาดนี้ โอ้โห หลายเติบอยู่ หมู่เขาก็ทักทุกคน ไปใส่หยังน้ำลึกเขาว่า น้ำลึกมันสิหูมีปลาเพิ่นว่าเอ้ยมันสิหูมีกุ้งเพิ่นว่า ก็ลองมึงแล้วก็ติดดีอยู่ทุกคนก็ไข่ก็ถือว่าหมานอยู่ เหลืออันนี้ อีกอันนึงทุกคนผมใส่ไว้ในร่องน้ำ อันนี้ใส่ไว้ในร่องน้ำน้ำมองตื้นๆนี่เลยทุกคนว่าเขาจะมีจักโตบ่ ใส่ไว้น้ำตื้นๆนี่ละ ลองเบิ่งน้ำตื้นกับน้ำลึกอันใดจะติดดีกว่ากัน ว้าว กุ้งน้ำลึกนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆทุกคน มีแต่ตัวใหญ่ๆเอฟๆเลยเขาเอิ้นกุ้งแม่น้ำหรือกุ้งกามกามล่ะทุกคนตัวใหญ่ๆ ใหญ่เอฟๆเลยทุกคน นี่มาลองเบิ่งผมใส่ไว้น้ำตื้นๆนี่ว่าจะมีจักตัวบ่ เอาไปยามน้ำลึกมาแล้วลองมายามน้ำตื้นเบิ่งทุกคน นี่ ใส่ไว้หม่องนี้ละทุกคน โอ้ย น้ำลึกบ่น้ำตื้นบ่ติดทุกคน ติดอยู่ติดบ่หลายแต่ติดกุ้งขาวกุ้งน้อยทุกคน กุ้งโตใหญ่ๆบ่มีจักโตเลย ก็ติดแน่อยู่ทุกคนเดี๋ยวถ้าเบิ่ง ถ้าลุ้นนำกันเด้อ ว่าที่ผมใส่มามันได้หลายปานใดอันนี้ก็ได้แน่อยู่ทุกคนแต่ว่าโตน้อยๆ โตบ่ใหญ่ เดี๋ยวกันเด้อ เอาออกยากแท้ โอ้ย ว่าบ่ได้ก็ได้แน่อยู่ทุกคนได้หลายเติบแน่อยู่แต่ว่าเป็นกุ้งตัวน้อยๆแม่ทุกคนบ่แม่นกุ้งตัวใหญ่ กุ้งขาวน้อยทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนเด้อเดี๋ยวให้รวมยอดเบิ่งพาเพื่อนๆมาเบิ่งว่ามันได้หลายปานใด แต่ว่าผมว่าได้หลายเติบอยู่ทุกคน กุ้งใหญ่ๆตัวบักเอฟได้หลายเติบแฮงอยู่ เด้อทุกคน ให้เพื่อนๆได้เบิ่ง บ่ทุกคนพุ่น ได้ประมาณโลกว่าเกือบ2 โลอยู่ทุกคนพุ่นเห็นบ่ อุ้ย บ่ทุกคนพุ่น กุ้งตัวใหญ่ๆเต็มเลยทุกคนมีฮอดเห็นบ่กุ้งกามกามทุกคน นี่ กุ้งกามกามทุกคน กามเขาบักใหญ่นึงมีแต่กุ้งใหญ่ๆเลยทุกคนเต็มไปหมดเลย เห็นบ่ เห็นบ่พุ่น กุ้งตัวใหญ่ๆทุกคนเห็นบ่เต็มไปหมดเลย โอ้โห ได้ประมาณ โลหนึ่งได้อยู่ทุกคน ประมาณโลหนึ่งแต่ว่าสะอ่อนแต่ว่ากุ้งตัวใหญ่แฮงทุกคนใหญ่คักใหญ่แหน่ใหญ่อีหลีอีหลอเลยทุกคน อู้สุดยอดเลยถือว่าหมานอยู่ สันมื้อนี้แค่นี้เด้อหวัดดีครับ